มาถึงจังหวัดระนองทั้งที ถ้าไม่มาตามแหล่ง น้ำร้อนก็น่าจะเหมือนกับว่ามาไม่ถึง จังหวัดระนอง เพราะว่า ระนองนี่เป็นแหล่ง น้ำแร่น้ำร้อน อยู่ในคำขวัญของจังหวัดเลยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่อุทยานแห่งชาติ ตรงนี้เป็นอุทยานแห่งชาติน้ำตกหงาว อยู่ที่ตำบลหงาว อำเภอเมืองระนองนะครับ เดี๋ยวดูก่อน ฝากของก่อนเข้าห้ามนำโฟมถุงพลาสติกเข้า อาหารสัตว์เลี้ยง เข้าไปถึงในนะครับ สวัสดีครับ
ครับผมเชิญด้านในเลยครับ
ครับ อุทยานนี้จัดระเบียบสวยงามมากนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ ค่อนข้างจะ คือผมว่าน่าจะเหมือนกันทุกแห่งของอุทยานแห่งชาติ ก็คือเจ้าหน้าที่ค่อนข้างจะ เป็นมิตร แล้วก็มีอัธยาศัยไมตรีดี มีที่ลงเล่นน้ำ มีที่ สำหรับแช่น้ำร้อน ลองไปเดินดูครับ นานแล้วที่ไม่เคยมาใต้ มาถึงระนองทั้งทีต้อง ไปให้ถึงแหล่งน้ำร้อน ไม่แน่ใจว่าเดินไกลสักเท่าไหร่นะครับ ท่านที่ติดตามคลิปวิดีโอของรุ้งแปดสีมาตั้งแต่ เริ่มต้นเดินทางจากจังหวัดระยอง ในชุด สูงวัยถึงไหนถึงกัน เรียนทุกครั้งนะครับว่าคลิปวิดีโอนี้ถ่ายโดยไม่มีการตัดต่อ ชอบ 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 ตรงความเป็นระเบียบของอุทยานนี่เองครับ เดินดูไปก่อนนะครับ ที่ อุทยานแห่งนี้เนี่ยนะครับ จะมี ทรัพยากรที่สำคัญนะครับ ก็คือปูเจ้าฟ้า ซึ่งเป็นปู หายากชนิดหนึ่งของโลก ไม่รู้จะมีโอกาสได้เห็นไหมนะ ปูเจ้าฟ้า ต้องไปลงทะเบียน จุดลงทะเบียน นี่สูงวัยมาแล้ว น้ำตกหงาว
คิดแค่นั้นเองบางคนก็ถามผมทำเพื่ออะไร
จุดลงทะเบียน
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อันนี้ <coughs> ตรงนี้ก็จะเป็นจุดลงทะเบียน ถ้าสมมติว่าเราจะแช่น้ำร้อนนะครับ คนที่เข้ามาที่นี่จะแช่น้ำร้อนเนี่ยคือต้องมาจ่ายค่าบริการ เด็กเด็ก3 ขวบขึ้นไป10 บาท ผู้ใหญ่คนละ20ถ้าสมมติผู้สูงวัยหรือสวนะครับ60 ปีแล้วเราไม่ต้องจ่ายค่าบริการเพียงแต่เรามาลงชื่อ ลงชื่อก็มันจะมีมาตรการมีการลงชื่อนิดนึง
เอาไป
ดีครับ
ไปโอ้จัดเป็นระเบียบดีมาก
อันนี้เราของเราจะแช่เท้าหรือว่าจะแช่ตัว
แค่เท้าครับ
แช่เท้าใช่ไหมแช่เท้าเดี๋ยวมาทางด้านนี้เลย
เดี๋ยวลงทะเบียนนะคะ
4 คน
เดี๋ยวแช่เท้าเนี่ยถ้าเป็นบ่อไหนดีบ่อที่สามนี่ใช่ไหมครับ
บ่อที่สามเลยค่ะ
บ่อที่สาม
แช่เท้า
แค่ตั้งแช่เท้าสบายๆเชิญเข้ามาเลยค่ะ
นี่เลยบ่อที่สามเราลงชื่อแล้วก็วงเล็บว่าทั้งหมดกี่คน
เข้าไปเลย
โอเคของแม่ได้เลยแม่ไปเลยครับผมของแม่น้องก็ลงให้แล้วครับผม
ลงทะเบียน โอ้เขาจัดเป็นระเบียบดีนะฮะ
เป็นระเบียบครับผม
ร้านราชการ
อัตราตามที่เจ้าหน้าที่แจ้งแล้วนะผู้ใหญ่
ยัง
20
ผู้ใหญ่
ไม่ต้อง
บาท
นะคะผู้สูงอายุไม่เสียค่าบริการ
ตอนนี้แค่
โอ้
ไม่
อายุถึง
สูงยัง
มีคน
60หรือยังคะ
นี่ 58
อายุ63 อันนี้ยังไม่ถึง
ไม่เสียค่าบริการนะคะ
คนนี้
เขาไม่ต้องเสีย
เอาสำหรับคนนี้นะคะ
เสียหนึ่งคนแล้วก็จ่าย
หนึ่งคนนะ
คนเดียว
20 บาท
คะ
เท่าไหร่คะ
บอกแล้ว
ไม่ต้อง
20 บาทค่ะ
บอกแล้ว บอกแล้วให้รีบแก่ไม่เชื่อ
นี่ ไม่ผมอยากจะเสียได้ไหมเนี่ย
ได้
ได้เลยพี่
อยาก
ค่ะ
หมอให้ไปเลย
เพราะว่า
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
40
ผมไม่อยากแก่
พี่หมอให้ไปเลย40
ผมอยาก
ผมไม่อยากส
ก็กลาย
ให้
วผมไม่อยาก
เป็นว่าบำรุงไปแล้วกันก็
เลยให้เลยให้เลย
เออเอา
ได้
40ให้เลย
แล้วเดี๋ยวเราบัตรไปด้วยนะครับเราบัตรไปด้วย
เดี๋ยวเสียความรู้สึก
ฉีกบัตรค่ะ
เพราะว่าผมไม่อยากแก่
เออเอาเลยโอเค
ได้ค่ะ
ผมขอเสียเงิน
เดี๋ยวก่อนนะ
ไหนดูหน้าหน่อยผมไม่อยากแก่
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
เห็นไหมใส่หมวกวัยรุ่น
เอาเร็วอย่าเข้าไปดูข้างใน
โอเคครับ
เดี๋ยวคลิปยาวเกิน
นี่นะครับผมไม่อยากแก่นะครับ
พี่เดินไปเลย
ขอบคุณนะ
เดี๋ยวนะ
สวัสดีครับ
คะ
ลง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 
หนูอายเลย
เดี๋ยวมาทางด้านนี้เลย
ลงแล้วใช่ไหม
พี่หมอ
อาจจะ
ลงให้ยัง
ลงเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเคขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะล้างเท้าก่อน
ครับ ครับ ตายแล้ว แช่น้ำร้อน
เป็นบ่อ1 2 3
โอ้โหนี่เป็น
อันนี้มันร้อนมัน
ว่ากันว่าบ่อน้ำร้อนที่นี่จะมีลักษณะที่พิเศษ
นี้คืออากาศมันร้อนเราไม่อยากให้น้ำมันร้อนมากครับก็เลยเปิดอุ่นๆเดี๋ยวเรามาล้างเท้าตรงนี้นะครับ
คือ
ล้างเท้าแล้วก็มาลงมานั่งแช่ตรงนี้ได้เลย
อ๋อต้องล้างเท้าก่อนลง
ใช่ใช่
นี่ จ่ายมากี่บาท
20
20แช่เลยขาเดียวจะสองขาต้องออกไปจ่ายใหม่
ขอโทษ ธรรมดาสว60ขึ้นไปไม่ต้องเสีย
ไปครับ
แต่ผมไม่ต้องการ60ขึ้นไปผมต้องการต่ำกว่า60ผมเลยเสียอีก20 บาทไง
อ๋องั้นไปเสียที่20จะได้แช่ครบสองขา
ล้างครับ
<laughs> ดีไม่นับเป็นนิ้วนะ
<laughs>
โอ้มีนักท่องเที่ยวมานั่งแช่ขากันเนี่ยเขาบอกว่าน้ำพุ น้ำร้อนที่นี่ลักษณะพิเศษคือไม่มีกลิ่นกำมะถัน
เออใช่ไม่มี
ไม่มีกลิ่นกำมะถัน ล้างเท้าก่อนนะครับ เป็นน้ำอุ่นๆธรรมดาธรรมดา บ่อนี้พี่หมอ
ครับ
บ่อนี้ก็ไม่ให้ลงเล่นนะ
อ๋อเล่นตรงบ่อนู้นครับ
สำหรับทางบ่อฝั่งด้านในอ่ะจะเป็นบ่อแช่ตัว
แช่ตัว
แช่ตัวเราก็ต้องใครจะลงแช่ทั้งตัวก็ต้องไปอาบน้ำเย็นชำระร่างกายก่อนลงสำหรับบ่อแช่เท้าก็ล้างเท้าแล้วก็นั่งเลือกที่นั่งได้เลย ก็ถ้ายังไงก็เว้นระยะห่างกันนิดนึงนะครับ
โอ้บ้านผมก็เรียก บ่อแช่ตีน
บ่อแช่ตีน
อันเดียวกันไหมครับ
อันเดียวกันครับแช่เท้ากับแช่ตีน
จะบ้า
เป็นไงรู้สึก
โอ้ก็
เอ๊ะ
อุ่นๆครับไม่
น้องเจ้าหน้าที่
ได้ครับผมแต่ว่าตรงที่ท่อน้ำร้อนออกเนี่ยน้ำร้อนนะครับ
คุณการใช่ไหม
ใช่ครับผม
เห็นบอกว่า มันมีที่เขามีอะไรนะมีปลา
ตอนนี้ผมต้องขออนุญาตนะครับ มันมีสปาปลา
สปาปลา
ในลำธารน้ำเย็นนะครับ แต่ตอนนี้ปีนี้ระนองนะครับ แห้งแล้งนะครับ เป็นปีที่ ไม่น่าเชื่อว่าแล้งจริง ๆ นะครับ ในลำธารไม่มีน้ำครับ ตอนนี้ก็ยังพอมีปลาอยู่ แต่ว่าผมไม่อยากให้เราลงไป เพราะว่าน้ำมันขังครับ
น้ำแช่ขัง
ใช่ใช่น้ำเย็นมันไม่ไหลอะครับเดี๋ยวใครแพ้อะไรขึ้นมาคันได้ครับผมเดี๋ยวเผื่อดีไม่ดีไปให้ปลาตอดเดี๋ยวหัวแม่ตีนหายครับผม
ปลาที่นี่เป็นปลาที่เป็น
<laughs> ครับผม
ปลาที่สปาปลานี่เป็นปลาอะไร
เป็นปลาพวงครับปลาพวง
ปลาพลวงอ๋อจะเป็นปลาอยู่ตามแหล่งน้ำตก
ปลาพวง
ปลาพลวง อ่ะนั่งแช่ขา
น่าจะร้อนกว่าแล้วครับ
ผมบอกให้นะใครที่มาระนองนะ
ขากางเกงไปแน่สองข้าง
อ๋อไม่เป็นไร <laughs> ใครที่มาระนองนะ ไม่ได้มานั่งแช่น้ำร้อนนี่นะ ถือว่ามาไม่ถึงระนอง
ขาพี่หมอก็ไปแล้วกัน
เนี่ย
ขาใช่
อ๋อ
นะครับขออนุญาตถ่ายไปทั่วๆเนาะ แช่น้ำร้อน น้ำบ่อแช่เท้าเพื่อสุขภาพ
พอเดี๋ยวมาเรามาสัมผัสก่อน บางทีบ่อนี้อาจจะร้อนน้อยเป็นบางวัน เป็นบางวัน
ป้าไหม
จ้ะ
เคยมาระนองไหม
ไม่เคยครั้งแรก
เหรอเคยปกติเคยแช่น้ำร้อนไหมแบบเนี้ย
เคยไปแช่ที่เหนือแต่กลิ่นกำมะถันติดตัวทั้งวัน
แต่ที่ไม่มีกลิ่นเลยนะ
ใช่
ก็เป็นลักษณะพิเศษของน้ำแร่ที่นี่ เปลืองแก๊สไหมเนี่ย <laughs> เอ๊ะผมไม่แช่แล้วผมจะไปเดินดูต่อ ผมไปเดินดูต่อดีกว่า นะครับเดินดู ในป่าเข้าไป8 นาทีแล้ว ไม่อยากให้เกิน10 นาทีเดี๋ยวถ้ามีอะไรดีๆค่อยๆว่ากันใหม่ผมไปต่อดีกว่า จะแช่นานเท่าไหร่ก็ได้ แล้วแต่อยากจะแช่
ก็บ่อแช่เท้าเนี่ยคือเราก็แช่ได้นั่นแหละแต่ถ้าว่าเราไปแช่ตัว มันจะต้องปรับตาม เพราะว่าเราไปแช่ตัวเนี่ยมันจะทำให้เสียเหงื่อ ต้องอาบน้ำเย็นสลับกันถ้ารู้สึกไม่ไหววิงเวียนต้องนั่งพักก่อนนะครับ
อืมใช่
ถ้ามีอาการวิงเวียนเนี่ย พักเลยนะครับหรือไม่ก็ไปอาบน้ำเย็นก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเกิดเพราะว่าน้ำร้อนเนี่ยมันทำให้เส้นเลือดขยาย
เหมือนออนเซ็นญี่ปุ่นนะ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
เหมือนกันเลย ใช่
ต้องระวังนิดนึงเพราะว่า
ใช่
เนี่ย
ช่วงนี้อากาศร้อนนะ
ใช่ใช่
อากาศร้อนนะครับแช่นานก็ต้องระวังนิดนึง
ฮีสโตฮีสโต ใช่
ครับผม
เนี่ยคุณการเนี่ยมีคนหลายคนคงจะจำได้นะ แกอยู่ในคลิปวิดีโอในทีวีหลายช่อง
ครับสวัสดีครับ มันเป็นแบบคล้ายๆเป็นรายการที่ทางจังหวัดเขาสมัยก่อนนะครับตอนนั้นก็จะมีน้องรถเมล์
อืม
บริดุกออนทัวร์มนุษย์ป้าพาเที่ยวและโก้เที่ยวไทยไปไหนไปกันระนองเพลินเพลิน
อืม
ชูท่องระนองครับผมก็
มาถ่าย
คือเขาก็มาที่นี่ทางผู้ใหญ่ทางผู้ว่าทางหัวหน้า เขาก็จะให้ผม ได้คุยนิดนึงนะครับเพราะผมอยู่ที่นี่นาน
อืม ตอนนี้มีอีกช่องทางหนึ่ง
อยู่นาน
Facebook ของรุ้งแปดสีอ่ะ
นี่
ครับผมเดี๋ยวเข้าไปดูครับผม
ครับ ครับไปดูได้เลย
ครับผม
คือคุณการก็จะเป็นคนที่เที่ยวเดินเก็บขยะอยู่แถว ภูเขาหญ้านะครับถ้าใครดูในคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับมันจะมีภูเขาหญ้าก่อนเข้าสู่ตัวเมืองระนอง คุณการนี่แหละครับจะเป็นคนเที่ยวเดินเก็บขยะที่นักท่องเที่ยวไปทิ้งไว้ แล้วแต่หลังก็มีคนชักชวนกัน ช่วยกันนะครับทำให้ภูเขาหญ้าสะอาด นี่เป็นจิตสำนึกของคนที่ทำงานเกินกว่า หน้าที่นะครับ อย่าเขาบอกว่าห้ามแช่ไข่
ผมไม่ได้เอามาครับ ผมเก็บไว้ที่บ้าน
เดี๋ยวผมดูอย่างอื่นต่อ ดูนิดหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวจะได้จบคลิปนี้เลย อุทยานแห่งนี้ร่มรื่นมากนะครับน้ำตกหงาวอยู่ที่ตำบลหงาว อำเภอเมืองระนองนะครับ วันนี้ก็มีเป็นรอบด้วยนะครับช่วงเวลาการแช่น้ำแร่น้ำร้อน อุณหภูมิน้ำแร่วันนี้40 องศา พาเดินดูรอบๆนะครับ ใครเดินทางเข้ามาสู่จังหวัดระนองนะครับก็ อยากให้มาที่นี่ จะได้ถือว่ามาถึงเมืองระนองแล้วโอ้นี่มี ที่แช่น้ำ เดี๋ยวพาดูทั่วๆหน่อยนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับน่าแช่มาก คงจะจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็คือ เชิญชวน ท่านผู้ชมนะครับใครที่ติดตามช่องรุ้งแปดสี ถ้ามีโอกาสลงมาทางใต้นะครับ แวะมาที่ น้ำพุร้อน คลองรังอยู่ที่ตำบลคลองรัง อำเภอเมืองจังหวัดระนองครับ เดี๋ยวมีอะไรดีๆ ก็จะให้ดูกันใหม่นะครับ สูงวัย ไปไหนไปกัน ไปจบที่บ่อเก่าก็แล้วกัน